สวัสดีครับเบมาแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอเคสวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องของผมนะครับก็เราอยู่กันแบบรีวิวนะฮะยังไม่ได้จัดอะไรมากเพราะว่าซีรีส์นี้ชื่อว่า Real Hero ไปเลยนะครับชีวิตจริงครับนี่เป๋าภรรยาทักทายหน่อยครับแล้วก็นี่ลูกสาวครับชาทักทายหน่อยฮัลโหล นะครับก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันแรกนะครับของซีรีส์นี้เดี๋ยวเราจะอาจจะทำความคุ้นเคยกันก่อนนะครับให้ดูชีวิตจริงๆเพราะว่าจริงๆซีรีส์แบบนี้เนี่ยเป็นอันแรกเลยเราผมยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู Chest Workout นะครับซึ่งเป็น main หลักของวันนี้นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าผมอาจจะ deadlift วันแรกเลยหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่นะครับจะเป็น Chest Workout การออกกำลังกายด้วยอกก่อนเลยครับอก bench press ก่อนนะวันนี้เดี๋ยวเรา bench press หนักๆก็จะเดี๋ยวมีน้องเลขอะน้องเปียวไปด้วยเดี๋ยวจะมาดูก่อนนะครับว่าอย่างแรกก่อนที่ผมจะทำในทุกๆเช้านะครับแทบจะทุกเช้าเลยคือผมจะยังไม่กินข้าวนะผมยังไม่กินข้าวเช้าผมจะกินเป็นเหมือนทุกคนน่าจะรู้จักนะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม popular มากขึ้นก็คือ Apple Cider Vinegar นะครับแล้วก็จะมี บิล็อกค่าก็ไม่ได้โฆษณานะแต่มันคือเป็นวิตามินรวมนะครับที่ผมกินจริงๆนะแล้วก็มีแมกนีเซียม เพิ่มเติมนะครับกินทำไมแมกนีเซียมวิตามินรวมรู้แล้วแมกนีเซียมก็จะแบบช่วยเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ relax นะครับบางทีตื่นมาเช้าๆเนี่ยมันยังตึงๆอยู่เอางี้กันตึงๆยังไม่ค่อยตื่นนะครับแมกนีเซียมเนี่ยก็จะเป็นแร่ธาตุที่ ช่วยได้นะครับพวกนี้ผมก็จะเลือกเป็นแบบ เม็ดฟูละลายน้ำนะครับมันก็ฟูลงไป2อัน อันนี้คือที่ทำจริงๆทุกเช้านะครับจะได้รู้กันไปเลยผมก็ใส่ประมาณ ช้อนชาเนาะนิดนึงปึ๊บอุ้ยเหมือนช้อนโต๊ะเลยว่ะก็โอเคอยู่ <laughs> เป็นไรก็อันนี้จะเป็น วิตามินบีรวมเพิ่มอีกผมกินท้องว่างทุกวันนะครับนี่คือจะได้รู้กันของจริง real แล้วก็จะมี สิ่งที่กินอีกอย่างก็จะมี วิตามินซีนะครับก็ง่ายๆวิตามินซียี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็มีอันนี้เขาเรียก เบต้ากลูแคนนะครับที่กินก็จะเป็นพวกแบบ ต้าน มันช่วยไม่ได้ต้านมันเป็นแบบเหมือน สร้างภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย3 เม็ดนี้ บวกกับ อันนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยกินนะเดี๋ยวรอมัน ฟูก่อนนะครับเดี๋ยวรอมันฟูสักพักนึงผมก็จะอธิบายเรื่องโปรแกรมนะครับโปรแกรมวันนี้จะเป็น bench press workout ซึ่งอาจจะเริ่มต้นด้วย120กิโลนะครับวันนี้คือผมเล่นตารางเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจตารางที่ผมเล่นเนี่ยคือ Hero Training System นะครับมีลิงก์ใน description อยู่นะวันนี้อยู่ที่ประมาณกลางๆโปรแกรมแล้วนะครับโปรแกรมก็คือ120กิโล3ที7เซตนะครับพอเสร็จ main workout นี้ปุ๊บทั้งหมดก็จะ ไปเล่นเป็น chest workout ซึ่งผมอยากจะเน้นอกบนนะครับ อกบนก็จะเป็น incline ผมจะมีท่าโปรดมานำก็คือ low incline dumbbell bench press นะครับ ซึ่งเป็นท่าโปรดที่เพื่อนๆ หลายคนจะไม่รู้เดี๋ยวผมจะไปเจาะให้ในคลิปนะครับ แล้วก็ท่าหนึ่งก็จะจบด้วยท่า dip นะสังเกตว่าผมจะเล่นแต่ท่าที่เป็นพวก press หมดเลย fly ยังไม่ค่อยเล่นนะครับ เพราะว่าจริงๆวันนี้เป็นวันที่เป็นstrength day เป็น heavy day fly ผมจะไปเล่นใน chest workout ที่ 2 นะครับของสัปดาห์ก็เดี๋ยวตามไปดูนะครับ นี่ก็น่าจะ ละลายหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ กินกันจริงๆนะฮะ มา ว่าคู่ชีวิตนะว่าเอ๊ะพี่ชินมีวิธีการคิดเรื่องกับคู่ชีวิตอะไรยังไงนะคือสมมุติว่าของผมนะเอาเป็นว่า โอเคครับหลังจากที่ทานวิตามินอะไรไปเรียบร้อยนะผมก็จะมาทานกาแฟนะครับกาแฟเพราะว่าวันนี้ผมกะจะใช้ เครื่องมือหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะ popular นะตอนนี้คือการ fasting นะครับ fasting หรือว่าการที่เรายังไม่รับประทานอาหารในช่วงเช้าซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับรับประทานอาหารช่วงเช้านะครับแต่เอาเป็นว่าเป็นการยืดระยะเวลาที่ยังไม่รับประทานอาหารออกไป เพื่อที่จะจำกัดจำนวนแคลอรี่ที่เรารับประทานนะครับทำไมผมถึงเลือกเครื่องมือนี้วันนี้ เพราะว่าเมื่อวานนะครับผมรับประทานออกไปเยอะแล้ว ไม่คิดว่าอยากจะทานอะไรมากวันนี้ตอนเช้า แล้วผมเป็นคนที่ชอบ workout แบบว่าท้องว่างอ่ะมันจะได้ไม่อึดอัดนะถ้าวันไหนเล่นหนักเนี่ยเรารู้สึกว่าอาหารเต็มท้องเนี่ยยกไม่ค่อยได้นะครับแถมจะง่วงด้วย เนื่องจากว่าอินซูลินขึ้นน้ำตาลขึ้นขึ้นลงลงอะไรพวกนี้นะครับผมก็ fast เลย จริงๆ ผมไม่ใช่สาย fasting นะอย่าเข้าใจผิดนะผมไม่ใช่คนที่ทำ fasting นะครับผมเป็นแค่คนที่เอาเครื่องมือนี้มาใช้ประยุกต์ในแต่ละวัน อย่างเช่น บางวันผมอาจจะหิวมากจริง แต่ว่ายังไม่อยากกินเป็นแป้ง ตอนเช้าผมก็จะกินเป็น fat กับโปรตีนล้วนเหมือนคล้ายๆกึ่งคีโตเลยก็ได้ หรือถ้าอีกวันหนึ่งทุกคนมีปาร์ตี้ตอนเย็นอ่ะมีงานเลี้ยงรุ่น มีงานเลี้ยงวันเกิด ตอนเช้าไป workout หรืออะไรอย่างนี้แล้วนะครับจำเป็นต้องกินจริง ๆ แต่ว่าก็มีงานกับเพื่อนต่อไปกินกลางวันกับเพื่อนต่อวันนั้นผมก็ไม่สนเลยนะ ผมก็ไม่สนเรื่องอาหารเลย ผมก็จะสนแค่ว่าพยายามกินโปรตีนให้เยอะเข้าไว้ละกันไม่เครียดนะครับอย่าไปเครียดเพราะว่าจริงๆไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณทำในวันหนึ่งวันนั้นเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่คุณ diet มา 3 เดือน 5 เดือนมันพังไปทั้งหมด เรามอง long term ระยะยาวนะครับว่าอันไหนมันฟิตกับไลฟ์สไตล์กับชีวิตเพื่อนๆ มากกว่า ผมก็จะแนะนำให้ทุกคนลองทุกแบบละกันลองไปแล้วก็เลือกว่าอันไหนเหมาะกับไลฟ์สไตล์เรานะครับ ครับแล้วผมคิดว่าในชีวิตแต่ละขั้นแต่ละขั้นบันไดนะครับ คุณก็จะมีsoulmate ของคุณในเลเวลนั้น เคยที่เคยตีกรอบตัวเองว่าตัวเองเป็น powerlifter
เออ
บอกเลยเฮียมึงเป็น powerlifter มึงกูก็ยกอยู่แค่ squat bench press deadlift แล้วกูก็กลับบ้าน
เออ
แล้วพอพี่รู้สึกว่าพี่จะไปเล่น abs หน่อยอะไรเฮียไปเล่นแบบรอๆเนี่ยแบบแม่งจะรู้สึกแบบ
เออ
เฮียกูผิดเปล่าวะ
เออ
กูเป็น powerlifter อ่ะกูต้องไม่เล่น
เออ
เฮียแม่งโคตรแบบจำกัดตัวเองในกรอบเลยพี่ว่าไอ้ที่แล้วกูจะเรียกตัวเองว่า powerlifter มันเฮียทำไมวะพี่ก็เลยล้มปึ้งตอนนี้อยู่กับเล่ฮะเล่มาแล้วเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปเจอน้องเปียวจอดรถอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงโรงแรมข้างหน้าก็พอดีเมื่อกี้มีออเดอร์เข้ามานะครับ นี่ออเดอร์นี่ส่งไปต่างประเทศหมดเลยนะ มีอเมริกานี่แคลิฟอร์เนีย อันนี้เมลเบิร์นแล้วก็อันนี้ ไปแคลิฟอร์เนียอีกเหมือนกันนะครับ ก็มีแฟนคลับนะครับจากต่างประเทศก็อย่างที่ผมบอกผมก็เริ่ม พยายามขยายฐานออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ขยายฐาน Hero Athletes ออกไปข้างนอก เต็มที่นะครับว่าเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปส่งกันก่อนปั๊บ 1,500 1,500 เดี๋ยวพี่ฝากแวะแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ได้
ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม
ฮัลโหลครับเรื่องอื่นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวพี่ชินหมดเลยครับ
อ๋อโอเคครับอันนี้คือสัมภาษณ์แบบถามถามตอบถามตอบใช่ไหมครับ
โอเคก็เมื่อกี้นะให้เล่ช่วยจัดการเรื่องกับมีคนติดต่อจะมาสัมภาษณ์นะเพจชื่ออะไรนะ List Club นะ
ครับใช่
โอเคก็โอเคจบ part นั้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ iFit Gym นะครับ อยู่ในเขตนนทบุรีอยู่แถวสนามบินน้ำนะครับก็แต่ละคนเดี๋ยวจะมี workout กันแต่ละคนนะครับ เราอยู่ที่ iFit Gym แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมาถึงนะฮะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีได้นะครับ จากสีลมสาทรแถวนี้นะครับ ก็วันนี้ chest workout อย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ามาที่ยิมเนี่ยก็ได้ทำการสมัครเป็น day pass เนาะ day pass ก็ที่นี่มีเรื่องสนุกสนุกนั่นเอง <laughs> มีกฎหนึ่งผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับ แต่ก็อาจจะ make sense นะครับ ช่วง5โมงถึง2ทุ่มนะเขาบอกว่าห้าม super set เขาเขียนเลยนะห้าม super set แต่คืออาจจะแบบ drop set ได้ giant set ได้อะไรทำได้หมดแต่ว่าห้าม super set นะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีสมาชิกเยอะก็อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนิดเดียวนิดเดียวไม่มาก โซนพวกนั้นเป็น machine เนาะมี free weight นะที่นี่ใช้ได้นะฮะมีแพลตฟอร์มใครสายยกหนักได้เต็มที่เลยมีบันไดลิง CrossFit อะไรตรงนี้หมดเลยนะครับ ค่อนข้าง เอาเป็นว่าครบครันมากนะครับ รู้สึกว่าใหญ่แถมมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับใครสนใจจะว่ายน้ำก็มาได้นะฮะแต่ว่าผมไม่ว่ายน้ำนะครับ ผมยกอย่างเดียว ก็เจอพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับ มีพี่บังอยู่นี่ด้วยพี่บังเทรนเนอร์บังบอยนะครับเทรนเนอร์บังบอยอยู่นี่ มีพี่ปั๊บอยู่ไหนพี่ปั๊บอยู่นู่น ซูมซะหน่อยนี่แขนไม่ต้องซูมก็เห็นนะครับพี่ปั๊บคือเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับก็ยิมกรุงเทพปิดหมดเหลือแถวๆนี้นะทุกคนก็เหมือนจะมาเล่นที่นี่กันหมดไม่รอช้าเดี๋ยวเรา warm up เราเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักจริงที่เล่นแล้วนะครับเด็กๆก็จะถามกันเยอะนะครับว่าแล้วผมจะ warm ยังไงกว่าจะถึงน้ำหนักที่เขาเรียกว่า working set ของแต่ละวันนะครับก็ผมส่วนใหญ่นะครับจะ warm เนี่ย10 กิโลขึ้นมานะครับจาก 10 ก็เพิ่มมาเป็น 20 กิโลเสร็จก็เพิ่มอีก 10 คือเพิ่มเอาไปว่าแต่ละเซตเพิ่มทีละ10 กิโลนะครับแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของว่าปัจจัยแต่ละบุคคลซึ่งไม่เหมือนกันบางคนวันนั้นรู้สึก fresh มากนะครับก็ ไม่ต้อง warm เยอะนะครับเอาแรงเราไปใส่ใน working set ดีกว่าแต่ถ้าเกิดคนไหนรู้สึกว่าอาจจะวันนั้นไม่ fresh จริงๆนะก็อาจจะ warm เยอะหน่อยบางคนนอนคืนก่อนหน้านี้ไม่ดีหรือว่าอาหารที่ทานมาไม่ได้ดีมากไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่ก็ warm เยอะหน่อยหรือว่าบางที่อาจจะเป็นเรื่องอากาศของยิมอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งไม่เหมือนกันสังเกตตัวเองบ่อยๆดีกว่าหมั่นสังเกตตัวเองว่าแต่ละสถานที่แต่ละวันแต่ละเซตแต่ละครั้งทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยเป็นยังไงและแต่ละส่วนก็ไม่เหมือนกันอีกเล่นขาก็ไม่เหมือนกับการ warm อกแน่นอนนะครับบางคนต้องใช้ในการ warm อกมากกว่าเล่นขาบางคนไม่ต้องนะก็พยายาม warm ให้รู้สึกว่า เราพร้อมแล้วนะครับ
คนนี้ต้อง warm เยอะไหม
คนนี้เหรอ เข้ามาใส่ได้ทั้งแผงนะฮะคนนี้ไม่ต้อง warm เยอะ <laughs> คนนี้ไม่ต้อง warm เยอะเข้ามายกได้เลยนะ200 โล <laughs> ก็ตามโปรแกรมที่บอกตอนเช้านะครับ120 กิโลวันนี้เราเล่น3 ที 7 เซตนะครับเซตแรกมาลุย ง่ายๆเลยฮะวันนี้ก็เป็นโปรแกรม powerlifting นะครับเราก็เน้น pause นะครับตรงกลางแล้วก็เน้นดันขึ้นให้ ไวนะครับ lock out แต่ที่สำคัญสำหรับ bench press นะครับสำคัญมากสำหรับผมด้วยทุกคนคือ เรา วางสะบักให้แน่นนะครับไม่งั้น เราจะโคลงเคลงซึ่งอันตรายมากนะครับจำข้อนี้ไว้ด้วยนะเทคนิคเดี๋ยวเราดูเซตต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาถึงเซตสุดท้ายกันแล้วนะครับตอนนี้ก็แรงอาจจะมี drop บ้างนะซึ่งเป็นปกติแล้วผมก็ยังไม่ได้ทานอะไรทานข้าวอะไรมาด้วยเลยนะครับมีแต่กาแฟที่ทานกับเบไปแล้วก็วิตามินตอนเช้านะครับก็เริ่มหมดแรงแล้วแต่ก็สุดท้ายสู้ๆตอนนี้เราจบก็จะไปพวก hypertrophy กันแล้วนะครับ มาขอ power สักหน่อย ล็อกสะบักดีๆเกร็งแน่นๆกำแน่นๆ ยังง่ายอยู่ ใช้ได้ก็จบตัวโปรแกรมหลักนะครับ main หลักเลย 7x3 นะครับหรือว่า7เซต3ทีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูเครื่องที่ iFit กันว่ามี machine เครื่องไหนที่น่าเล่นกันบ้างนะครับมา ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าอกที่ผมโปรดปรานนะครับที่บอกต้นคลิปก็คือท่า low incline dumbbell press นะครับอันนี้ก็คือมุม incline dumbbell ปกตินะครับแต่ว่ามุมนี้เนี่ยผมรู้สึกเลยแล้วก็เพื่อนๆหลายคนรู้สึกนะว่ามันจะโดนหัวไหล่เยอะนะครับหัวไหล่ด้านหน้ามันจะค่อนข้างอาจจะผิดธรรมชาตินิดนึงแต่ถ้าเราปรับมุมนะครับ นี่ มาเป็นมุมนี้นะครับผมเรียกว่า low incline มันอยู่ที่ประมาณสัก 15-20 องศานะครับมันก็จะเป็นมุมที่ safe หัวไหล่มากกว่าแล้วก็รู้สึกธรรมชาติมากกว่านะฮะหัวไหล่ก็จะทำงานน้อยลงแต่อยู่ใน position ที่ดีมากขึ้นเราก็จะโดนอกด้านบนมากขึ้นเยอะ นะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มเปิดด้วย น้ำหนัก warm นะครับ25 โลเดี๋ยวลองดูก่อนว่า feel หลังจากที่เล่น heavy มาเป็นยังไงนะครับอันนี้โปรแกรมเราก็จะเล่นอยู่ที่ประมาณ5เซตนะครับ5เซตอยู่ในช่วง8ถึง10ทีผมจะเริ่มปรับมาเป็นหนักมากขึ้นแต่ก่อนเวลา hypertrophy ผมจะเล่น12ใช่ไหมอันนี้ผมจะเล่นสัก8ละ8ถึง10เป็นเป้าหมายในปีใหม่นี้นะครับจะเล่นน้ำหนักที่ มากขึ้นนะครับมา ตอนนี้ warm up ก่อนนะ สังเกตมุมนะครับ โดนอกบนแล้วก็ฉีกเยอะขึ้นนะครับโดยที่หัวไหล่ ทำงานน้อยลง ชอบมากมุมนี้ อันนี้เซตจริงนะครับเล็งไว้ที่8ทีนะอันนี้45 กิโลนะครับ แต่พอดีนะครับก็เล่นนี้ประมาณ5เซตแต่ว่าเซตหลังๆอาจจะเหลือสัก6ทีนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเรา push เต็มที่ intense เต็มที่ เซตสุดท้ายได้8ทีนะถือว่าเดชะบุญมากๆนะฮะโอ้ย ก็สำหรับ machine ตัวต่อไปนะครับทุก workout นะครับผมจะเล่นย้ำอย่างนี้ตลอดกับเพื่อนๆนะครับว่าทุก workout ผมจะมีอยู่1ท่านะครับไม่ว่าเราจะเล่นแขนเล่นอกเล่นขาเล่นหลังอะไรก็ตามนะครับจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่บอกว่าเราเล่นแยกข้างนะครับเพื่อให้สร้างความสมดุลซ้ายขวาไม่ใช่แค่เรื่องขนาดนะครับแต่เป็นเรื่องของแรงที่สามารถส่งได้ด้วยก็อย่างท่านี้ผมก็เลือกที่เป็น machine นะครับเนื่องจากด้วยว่าถ้า machine เนี่ยเราจะสามารถ control ได้ดีกว่า rep range ก็อาจจะเยอะขึ้นนิดนึงอาจจะอยู่ช่วงประมาณ12 rep ถึง15 rep นะครับก็เครื่องนี้ลื่นดีเลยนะครับใช้ได้เลยเดี๋ยวจะเล่นให้ดูกันนะครับทีละข้างของผมเนี่ยวิธีการแก้หรือว่าปรับนะครับให้สมดุลซ้ายขวาเท่ากันเนี่ยของผมจะแปลกกว่าคนอื่นหน่อยผมจะเริ่มจากข้างที่ผมถนัดกว่าเล่นจำนวนให้ได้เยอะที่สุดเลยแล้วข้างที่ผมอ่อนแอกว่านะครับเวลาเราเล่นเนี่ยจำนวนจะได้น้อยกว่าใช่ไหมก็พักนะครับแล้วฝืนต่อให้ได้จนครบตามจำนวนเท่าข้างที่เราแข็งแรงกว่านะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงให้ได้มากขึ้น ผมถนัดขวานะฮะ ฟอร์มขึ้นสุดลงสุดทุกครั้ง โอเคอันนี้สมมุตินะครับเพราะว่าจริงอันนี้เป็นน้ำหนัก warm นะ8ครั้งปุ๊บแต่ถ้าสมมติว่าครั้งนี้ผมเล่นแล้วผมได้แค่6ครั้ง ผมก็จะพักสักครู่แล้วก็ ต่ออีก2ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวค่อยไปดูเซตจริงกันนะครับ ได้10นะฮะก็เดี๋ยว พักแป๊บนึงก็ต่อให้ครบ เท่ากับข้างนี้นะฮะ ก็ เครื่องนี้นะครับเล่นอย่างนี้เลย5เซตนะครับประมาณนี้เลยก็เมื่อกี้นะครับกำลังเล่นอยู่เลยนะรีวิวพอดีเจ้าของ gym นะครับก็ได้เดินเข้ามาคุยกับผมนะพี่เคสนะครับเดินเข้ามาคุยว่าเอ้ยติดตามน้องจินอยู่นะครับก็เลยแบบอยากจะอนุญาตขอมอบเสื้อให้แล้วก็คุยถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็เมื่อกี้คิดว่าจะมีสินค้าของฮีโร่นะครับคุยกันเรื่องว่าจะนำสินค้าของ Hero Athletes มาวางที่ iFit Gym ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับโอกาสนี้นะครับขอบคุณสำหรับ iFit Gym นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาจบที่ท่าสุดท้ายนะครับของวันนี้เป็นท่า dip นะครับผมเครื่องนี้ผมไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนนะครับเป็น Seated Dip Machine นะครับท่าสุดท้ายแล้วเราก็จะเป็นเก็บเหมือนคล้ายๆอกล่างนิดนึงนะครับแล้วก็จริงๆมันช่วยเรื่อง tricep lockout ได้ดีมากนะครับวันนี้ผมมาเล่นเหมือนเดิมนะฮะเมื่อกี้ผม warm up ไปนิดหน่อยแล้วแอบ warm up ไปแล้ว เล่นอยู่ที่5เซตเหมือนกันประมาณ10 ครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ นี่นะใส่เสื้อ iFit ด้วย มา มีโน้มตัวนิดนึงเพื่อให้การยืดอกนะครับ stretch อกมาก ดันให้สุด tricep เลย จัดเซตสุดท้ายกัน หนักเลยอันนี้ หลังแม่งเป็นเส้นเลยว่ะ <laughs> เล่นอะไรเปียววันนี้เด็กๆเล่นอะไรกัน
เล่นหลังครับพี่
ฮะเล่นอะไรบ้างเล่นอะไรแนวไหนสไตล์ไหน
นี่เล่นหลัง ก็เป็นพวก เล่นหลังไซในแบบวันนี้
นี่สไตล์แบบมีท่าอะไรไปบ้าง pull down
<laughs> เป็นพวก lat pulldown row อะไรอย่างเงี้ยสลับกันเป็นแบบ
เรา ไปกี่เซตท่าละประมาณกี่เซตวันนี้
ท่าละประมาณ5 เซต
5เซต4ท่าก็ประมาณ20 working set ได้อยู่นะปั๊มเลยไหนโชว์หลังหน่อยโชว์หลังหน่อย
ใช่ ได้ครับ โชว์กันนะ
นี่ มาเริ่มในแบบฮะ
ลองดู
อันแน่มาเรามาถึง part กินกันแล้วนะครับตามสภาพนะครับตามสภาพที่เราเห็นนะฮะเราเห็นโปรตีนล้วนๆนะฮะมีไส้กรอกโง่ๆนึงแต่นี้อร่อยมากนะครับก็อ่ะซ้อมเสร็จกันแล้วนะครับจาก iFit Gym เมื่อกี้แต่ละคนก็เล่นในส่วนของแต่ละคนนะครับเล่นหลังเล่นอกอะไรเสร็จผมก็มีเข้าไปคุย business นิดหน่อยกับมิสเตอร์เครกนะครับซึ่งเป็นเจ้าของยิมก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับโอเคก็มื้อนี้นะครับอยู่ที่ร้านย่างเนยนะก็จะมีโปรตีนล้วนๆเนี่ยก็คือพวกนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ผม ไม่กิน เล่กิน เล่กินนะครับผมจะเป็นสายแบบว่าเนื้อแดงล้วนเลยนะครับเนื้อแดงล้วนเป็น carnivore นิดนึงนะครับเนื่องจากประโยชน์อะไรนู่นนั่นต่างๆผมคิดว่าอยากจะยัด เนื้อให้ได้มากที่สุดก่อนละกันเอางี้ละกันมันก็อาจจะไม่ใช่ว่าไม่กินทีเดียวนะแต่ว่าอยากกินเนื้อให้อิ่มก่อนเป็นสูตรผมเลยแล้วก็พวกจะเป็นแป้งจะเป็นน้ำเป็นอะไรทีหลังเนี่ยก็ค่อยซัดเข้ามาทีหลังนะครับเดี๋ยวขี้เกียจพูดแล้วขอแดกหิวหิวหิวเฮ้ยเดี๋ยวให้มันสุกหน่อย อันนี้ใส่เนยปะไม่ใส่ใช่ เพื่อพี่เลย นี่ ของเปียวนะครับรู้ใจนะครับก็คือเราใช้มันจากพวก เนื้อจากเนื้อเลยนะฮะไม่ได้ใส่เนยเข้าไปนะ อร่อยมาก กินด้วยเบ เนอะเพิ่มกล้ามหน่อย แข่งกินกับเฮียยงหน่อยเนี่ย ฮะ
อันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้เทคนิคปอกกุ้งนะครับปกติเราปอกนะครับนี่ เสร็จนะครับดูช้าๆนะครับวิธีปอกเนี่ย หักหัวกุ้งนะครับนิ้วเนี่ยเข้าไป2จังหวะพอ1 2บีบหางดึงออกเลย
ทีนึงขออีกทีนึง
เอาใหม่นะอันนี้เร็วๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บีบหางดึง
ขอทีขอทีขอที
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง
สุดท้ายละมา
นี่ ดึง นี่
ขออีกทีขออีกที
พอแล้วไอ้เหี้ย
โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิป Day 1 นะฮะกับ Real Hero นี้ก็สนุกกันมากนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบ Vlog สไตล์นี้นี่คือผมก็ทำครั้งแรกนะครับถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากเห็นมุมไหนอะไรยังไงของ Hero Athletes บ้างนะครับหรือจะเป็นเด็กๆซ้อมกันอยากเป็นตารางซ้อมแบบไหนอะไรยังไงถามคำถามก็ถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยรอกับคลิปต่อไปนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ขอบคุณมากนะครับเจอกัน